วันนี้เราก็มาอยู่กับ Jelly เดลิเวอรี่ว่ะ อันนี้เราจะไปทำภารกิจส่งของกัน เราจะส่งได้ถึงไหนก็ต้องไปดู ไปดูดิอือไป ไปเริ่มกันเลย
กด E เพื่อเดินทาง
ไปไหน
นี่เลย เลือกเลย
เล่มไหนดีหุย
ปั๊มปั๊มเบเทอร์บี
ไหนวะ อ๋อ นี่ไง เจ้าบี
เราไปปั๊มปั๊มก่อนไหมหรือว่าไป พูด้า พูด้าล็อกกี้อะไรวะอ่านไม่ทัน พูด้าล็อกกี้ ocean ทะเล
ทะเล
เอ้ยไม่ใช่ทะเล ocean ต้องเป็นมหาสมุทรดิ
อ๋อมหาสมุทร ก็โอ้
มหาสมุทรพูด้า
ก็มหาสมุทรกับทะเลก็เหมือนกันไม่ใช่หรอ
เอ้ยไม่เหมือนมหาสมุทรเป็นเล่ม
โอ้ ต้องว่ายไหมเนี่ย งั้นเราไป
ปั๊มปั๊ม
<laughs>
หาดปั๊มปั๊มแบทเทอร์
ไป เราไป
บัตเทอร์ดิบัตเทอร์ใช่ไหมวะบัตเทอร์เออใช่บัตเทอร์
วัดเถอะ งั้นเราไปปั๊มปั๊มก่อนแล้วกัน
ปั๊มปั๊ม ไหนดูดิโหเหี้ยไกลด้วยไง
โอ้ พี่
ว่า
<laughs> ไปไปไป
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราต้องรับของตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแม่งเด้ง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 
นี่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  ยิบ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 
หยิบมันไปไหนแล้ววะไปมันวิ่งอ่ะมันวิ่งอ่ะมันวิ่งอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
โอเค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 ลงมาเนาะค่อยๆลงค่อยๆลงใจเย็นๆใจเย็น
Three days later.
มันเด้งอะไรเนี่ย
ๆโอเค เอ๊ะหรือมันต้องไปทั้งเด้งๆอย่างเงี้ยเหร
ไม่น่ามั้ง หรือใช่ เออ ใช่ว่ะ
อย่อดิปะย่อดิปะมันช้า
ได้แต่มันจะไกลไปไหมอ่ะ
เฮ้ยเราวิ่งทันอยู่แล้วเราเป็นนักวิ่งทีมชาติ
พี่พี่ยืดอีกได้ป่าวะ
อ่ะยืดนี่ยืดเต็มที่แล้วอ่ะ
เฮ้ย เดินมาเร็วๆ <laughs> เฮ้ย
ไปไปไปรับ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 ไปอีกไป
วิ่งไป
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอเคโอเควิ่งไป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 
กูทำอะไรเนี่ย
เอ้ยปั๊มปั๊มบีดปั๊มปั๊มบีด
กูกู
แล้วอันนี้คือยังไงเราต้องลงอ่ะ ต้องลงใช่ไหมโอเคโอเคเอ้ยเอ้ยต้องจะย่อทำไมวะ เออ มามายืดยืดมายืดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ไปเห็นไหมเนี่ย มาทางนี้เออเดินไป
โอเคโอเค
กูเอียงคอตาม
เออมากูช่วยเด้งช่วยเด้ง ตีลูกตีลูก เฮ้ย ตีไปดิตีไปดิยืดหดยืดหด
น่ะดิ
นี่ไงเรียบร้อย
เฮ้ยในที่สุด ทำไมท่าทางตลกจังวะ
หมากูยืด เอาเสร็จแล้วเนี่ยอ๋อสามดาวเลยทีเดียว ไปเก็บดิขออนุญาตส่งของนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันเด้งหมด ของกู ธุรกิจพันล้านโทษทีว่ะแป๊บนึง
ไป
ไปไปดิไปดิไปดิ
มันไปแล้ว มันไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา เดี๋ยวเฮ้ยติด มันไม่ลงมา
เดี๋ยวมันก็มา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
พี่ยืดดิ ยืดนิดนึง
ยืด
เออ
โอเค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 
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เออมันเข้ารูไปแล้ว ไป
เฮ้ย นี่น่าได้สองดาวป่ะมันแตกนิดนึง
หนูไม่รู้เลยความแตกต่างเป็นยังไงอะ
มันถ้าไม่แตกเลยอ่ะมันจะเป็นแบบว่า อ่าเดี๋ยวค่อยบอกให้ดูแล้วกัน ดึง
วันนี้เราจะเอาถึงไหน เฮ้ย
เอาถึงที่ เอ้ยมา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 ก่อนมาก่อนตอนนี้มาก่อนเนี่ยถ้าไม่แตกจะเป็นอย่างงี้ เฮ้ยเอ่อหดดิหดดิ หดมึงเออ เดี๋ยวจะเด้งสวนเด้งสวนไป มันไม่พ้นว่ะไม่พ้นเน็ตอะต้องตีพ้นเน็ต
มาแล้ว มาแล้ว
ไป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 
มาแล้วมาแล้ว
เด้งเด้งเด้งสวนเด้งสวน กลับมาตรงนี้เด้งเฮียกลับไปที่เดิม
สวนไป ฮึบอีกทีนึง
ตรงนะตรงนะตรงนะฮึบ
ไม่น่าได้ ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
ได้แล้วมะ
อึบเนี่ยได้แน่นี่ได้แน่ โอเค ดอกไว้ดอกไว้ก่อนแล้วก็เด้งไปอึบ เด้งไปอึบ อึบโอเคพ้นแน่พ้นแน่พ้นแน่พ้นอีกสัตว์เออ
<laughs> มันไม่พ้น
ไอ้เหี้ย เอา
เฮ้ย
กูไม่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 กูจะไม่ยอมกูจะไม่ยอมมึงกลับไปที่เดิมโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะ โอเคนะหนึ่งสองกูเด้ง
อีกที
มันเด้งดูเบาจังอะ เออ โอ้ เออ
The next day.
เอ้ยอ๋อมันกระโดดได้นี่ว่าก็โดดเด้งสวนไปดิ โอเครอรับข้างล่าง เออเออเออโอเค ไปเด้งเด้ง
เอาหนูเหรอ
ไวต้องเด้งไวต้องเด้ง
หนึ่ง สอง ดึง
เออ เอ้ยพ้นว่ะพ้นว่ะพ้นว่ะเออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อึ๊บเออเออเออ perfect กว่าสามดาวแน่นอนจังหวะนี้
เหรอ
สามดาวแน่นอนดูกล่องไม่มีการบุบสลายไม่มีการแตกหัก
สรุปได้หนึ่ง
กูออกเกมเลยได้หนึ่งอะ
อือ ของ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 
เฮ้ยไหวต้องเด้งว่ะ
เฮ้ย
ไหวเฮ้ยอะไรเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกล่องแตกหมดแล้ว
เหี้ยเด้งเด้งต้องเด้งแล้วจะ โอ้โอ้
ได้ได้ดาวแล้วกูว่าดูทรง
ไม่น่ะของบุกสลายได้เฮีย อ๋อมันนี่มันกล่องใหม่เหรอ
ไม่ใช่กล่องแตกหมดแล้วเหลือแต่พัสดุ
เออ
<laughs> ไม่พี่
น้องน้องไปน้องไป เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะโอเคมันอยู่นี่มันอยู่นี่อ๋อมันต้องพ้นตรงนี้โอเคโอเคโอเค
ดูดดูดดูด
เออ กูได้ดาวปะเนี่ย ยังดีนะยังได้อะ ยืดยืด เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ๊
เฮ้ยแล้วทำไมเขาถ่ายคนเดียวอ่ะ ไหนจ๊ะเอ๋ <laughs>
ไม่ได้มันได้แค่ตาเดียวเนี่ย
ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้เฮีย เฮ้ยอะดี
ตีกันอยู่หลังม่าน
จ๊ะเอ๋ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือ
พี่ยืดเลยพี่ยืดรอเลย
ยืดรอเลย
ไปไปไปโดดโดด
โดดเขาบอกให้กูโดดแล้วเขาไม่โดด
มันติดมันติดขาสั้น
โอเคนะเดี๋ยวนะไปไหนซ้ายปะซ้ายซ้ายซ้าย
ไปทางไหนวะ เหรอ
เฮ้ยต้องโดดไวต้องโดดจังหวะนี้มึงต้องโดดละ
อือ
โดดเด้งไปเออยืดยืดเออสวยสวยยืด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 ไว้ยืดไว้ยืดไว้
อือ
จังหวะนี้เราส่งเลยส่งตัวส่งตัว เฮ้ยอย่าให้มันโดนอย่าให้มันโดนข้างล่างอย่าให้มันโดนข้างล่างอย่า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 ให้มันโดนข้างล่างอย่าให้มันโดนข้างล่างโอเคโอเคโอเคเออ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 ดูดไปดูดอ้าว
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ต้องไปกดตุ่มกดกดตุ่มกดตุ่ม
อ๋อกดตุ่มกดตุ่ม
มันจะได้ลง
กดกดอ่ะ
ไปไปไปเฮียแตกหมดแล้วเวน
แล้วก็ลงมารอเฮ้ย
ยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
เอิ่ม
อ๋อมันกลับตัวกลับใจ
พี่หดพี่หด
โหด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  เฮ้ยเฮ้ย เหลือแค่ของข้างในเปล่าๆอีกแล้วฮะ เฮ้ยอย่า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  มาไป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  เออ
กูติด
เอาตัวติด
กูติด
โอเค
หมวกแตก
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย วิ่
ทำไมกูต้องมาลำบาก
อันนี้อะไรลงไปได้ปะ ไม่ได้เหรอ เรากำลังจมปะ
เออมันเป็นโคลนอะ
อ๋อโอ้โอ้นี่ลื่นเลยอันนี้ลื่นเลย
แสดงว่าเราต้องไปรับตรงนู้นอย่าให้มันโดน
แล้วตรงไหน
แล้วก็อ๋อให้มันติดโคลนไปปะยังไงวะ
เนี่ยเหรอ มันจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
นั่นดิมันจะมาว่าอะไรอ่ะทำไงวะ เราไปเลยได้ปะ <laughs> ไม่แบบ
เนี่ยอะไรก็ ไม่ได้อ่ะต้องขึ้นไปแล้วขอแล้วยังไงล่ะเดี๋ยวทีนี้กู
ชิบหายละ ปีนขึ้นไป ปีน
ปีนยังไงวะเนี่ย
ปีน
เออ
เรานั้นได้มาถึงทางตัน
ไปปีนขึ้นไป
ทางตัน
ปีนขึ้นไป
อืม อืม
หด
อืม
เราต้องรอนี่ก่อนหรือเปล่าต้องยืดนี่ไงอ๋อต้องยืดให้โดนเขียวๆก่อนเว้ย
เออ
แล้วทีนี้ต้องลงแข่งกับแม่ง
อ๋อ อืม <laughs>
ลงเร็วๆเฮ้ยมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ววิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเอาติดไม้กูติด ไม่ไม่ไม่โอโอเคโอเคชำรุดนิดนึงชำรุดนิดนึง ยืดยืดไปยืดไปเออไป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  ยืดยืดกูไม่ให้มึงไปทางนั้นกูไม่ให้มึงไปเอ้ยนั่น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 
ประเด็นคือว่าอีข้างล่างนั้นเราจะทำยังไงวะ ยังไงมันก็ต้องต้องแตกปะ
ไม่หรอวะ ไหวครับ
ไม่ไม่ไม่พี่ถอยมาให้มันเดให้มันไหลไปดิ ยืด
อะไรแบบแล้วก็เรา
เออ นั่นแทงแทงไปแทงไป
เราก็ดันไปอ่ะ
แทงไป
โอเคหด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 แทงหดแทงไปหดแทงไป แล้วก็เออไอ้เหี้ยเขาฉลาดว่ะ
เย้เอ้ย ได้สามดาวด้วย
บ้าแสดงว่ากล่องแทบไม่ชำรุดเลย ของโคตรดี ไปกู
หมวก เฮ้ยหมวก อี ซื้อได้ เอาไหม
ซื้อเลย
นี่เลย เรามันไม่เห็นแกกินเท่าไหร่จัดมา
คุณแน่ใจนะว่าทีมจะซื้อมัน
อุ้ย
อันนี้แค่โอ
โอ้ย
้
หมวก เออเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องโดดเราต้องโดดโดดปะต้องโดดปะ มันจะมาไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ เออ มา
มันติดลากกูขึ้นไป เฮียติด
เออ
เออ
โอ้ยมาทางนี้มาทางนี้
ลงไปลงเอ้ยโอ้โหพอดีเลยอ่ะแล้วขึ้นไปไงทีนี้เรา
นี่ไงกดตุ่ม
ก็ตุ่ม แล้วกลับขึ้นไปที่ไอ
ใช่เด้งเด้ง
ตัวเด้ง
เด้งดี
เด้งเอากูขึ้นไปด้วย
โดด
ติดโดดไม่ได้ติดคน
เวนนิ่ง
แล้วเขาขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยกูนี่เราติดด้วยกันไอ้สัตว์
หดตัว
หดตัว
เดิน เดินไปทางนู้นหดดิ
หดตัวแล้วเดิน
โดด
โดดไม่ได้ติดคน เออ
เออ
ขึ้นมา เย้ย
เฮ้ยมันไม่มีความสามัคคีเขาจะยืดตัวทำเฮียอะไรวะ เอาหนึ่งสองฮึไปงุ้น
ปึ๊บ
กูติด กูติด
ยืดตัวยืดตัวเออ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองฮึบ
เออ ยกของกันมาเฮ้ยเอ้ยหยิบได้แล้ว
ขึ้นมา
เดี๋ยวขอตัวขอตัว
ไม่
อ้าวได้แล้วนี่
ขึ้นมา
เออขึ้นอยู่ขึ้น
หดหด
หดหด
เออจะได้ยกง่ายๆหน่อยไป
เฮ้ยเอ้ย
หน้าตาตลกว่ะ เดี๋ยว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  เราต้องดูก่อนว่าเราต้องไปทางไหนนะ โอ๊ย
โอ้โอเคเอ้ย
เราต้องไปทางซ้ายเพื่อไปกดตุ่ม
โอเคบางซ้ายบางซ้ายอึ๊บ
โอ้ย
ก็ตรงล่างเนี่ยเหรอ
อ่ะยืดเลย
ยืดอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงติดติด
ยืดเลย
ยืดแล้วไม่ถึง
ยืดอีก
ยืดได้แค่นี้
โดดดิ
โดด
<laughs> ช่วยไหม
เออ ช่วยดิช่วยกันดิ เออเดี๋ยวได้แล้ววะ มันได้หรือยัง
ได้แล้วนี่ อ๋อมันต้องอยู่มันต้องค้างไว้เหรอ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะยืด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 กดทีนึง อึ๊บโอเค เด้ง
ฮึบ
ขวาขวา
ฮึบ
เออ อันนี้ไปไหนเนี่ย
นี่ไงเอาพัสดุเฮ้ยเฮ้ยมันจะตกมันจะตกเออเฮ้ยกูหยิบ
นี่กูยิง
เดี๋ยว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 เออเออ โอเค
เอาต้องเด้งเด้งเด้งขึ้นไปเหรอเอ้ย
ใช่ กูจมโคลนดึงกูขึ้นไป
เออเออขึ้นมา เออยังเหมือนกังฟูเลยสัตว์
เฮ้ยมันจมอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว หยิบ
กูลอย ต้องไปไหนเนี่ย
<laughs> ต้องเด้งไปทางนู้นอะทางทางซ้ายอะ
โอเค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  เออ
เขาจะมาโดดจันมันจะไปอะไรวะเนี่ย ไปนู่นไปนู่น ไม่ยุ่งจังวะ เขาไม่เคยบอกจังหวะกูหรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราเราหยิบเราหยิบโอเคเราหยิบเราหยิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว หยิบขึ้นมาดิ
หยิบหยิบหยิบขึ้นมาอ่ะ
จะยกตัวทำไมอะตอนหยิบ มันยากนะรู้ไหม
อ่ะมายกมายกอ่ะมายก แล้วไงต่อว่าไปดิ หยิบ
ยกยกยกอันเนี้ยยก
ยกยกยก
อืม เออมันไปแล้วมันไปแล้วเราเราไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น ย่อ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 เฮ้ยย่อ เฮ้ยย่อย่อ ฮึบ
เออไปอีกไปอีก
หนึ่งสองฮึบ
เออ
เออ เอิม โอเค
แล้วตรงนี้จะเอามันไปไงอ่ะ เพราะถ้าดึงมันขึ้นมามันก็โยกอีกอ่ะ
เราต้องให้มันเด้งเด้งไอเนี่ยไปมั้งคิดว่า
ไปงั้นเราอยู่เฉยๆกับมาตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็ ยืดไหมยืดรอให้มันเด้ง ยืดเนี่ย เนี่ย
พี่ยืดแรงไป
อึ๊บนี่ไงพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะ
ฮ่า
เฮ้ยเออเชื่อไปไปไปติดเฮียอะไรเนี่ย
<laughs> เราเก็บดาวไปซื้อชุดสินะ
น่าจะเป็นยังไง
ซึ่งแพนเค้กที่อยู่บนหัวก็ไม่ได้กิน
มันเป็นหมวกไปโดดปึ๊บยืดเออสวย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปนู่นให้มันไปนู่น เออ
กระโดด
ดึงกูขึ้นไป
เออขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเรามากูติดโคน อ๋อกูลอยฟ้าเออ
หนึ่ง
ต้องหยิบหยิบไหมหยิบไหม
หยิบหยิบหยิบ
หยิบหยิบ
เด้งมันไปพี่ยืดพี่ยืด
ยืดยืดอยู่ยืดโหยืดยืดจนกระดูกกูจะคดอยู่แล้ว
เออ มา มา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  เฮ้ยเราต้องเปิดก่อนอะ
เฮ้ยมันเด้งไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เราต้องไปเปิดข้างบนก่อนอึ๊บ
โอเคไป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 
ยืดยืดให้สุด
ยืดยืดยืดสุดยืดสุด
ไอ้เหี้ยเอ้ย หนึ่งสองฮึบ
กดเออ
ฮึบ ขึ้นมา
ขึ้นอยู่ เออ
เราต้องอ้อมไปทางนู้นไม่งั้นทางนี้มันจะแตกหมด
หยิบไหมหยิบเออ แล้วเราเราต้องไปไหนต่อ
เราต้องขึ้นไปข้างบนไง
กูติดเหี้ยอะไรกันแล้วเนี่ย
ติดโคนยืดดิ
ยืดละยืดละ
โอ้ยมันยืดผิดจังหวะไง
ไป เออ อ๋อเอากูล่วงล่วง
เหี้ยมากูทำเองเดี๋ยวอยู่นิ่งๆดิ
อยู่นิ่งๆนี่ไง
เฮ้อเฮ้อกูไปแล้วดีละไปไปไปเอาไปไหน
โอ้
ไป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  อะไรวะ
ไปไหนเดี๋ยวบอกกูด้วยที่ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย
เออไปขวาเลยไปขวาเลย
โอเค
ฮ่าฮ่า
ยืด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  เอาติด
ติดเหี้ยอะไรอีกอะ มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไปแล้วตามไปตาม นี่ไงส่งของได้อย่างฉลุย มืออาชีพก็อย่างเงี้ยน้อง
เหี้ย
สามดาวต้องเข้าแล้วมืออาชีพขนาดนี้
โอ้ย มันให้กระบุญแล้ว ไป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 
จริงๆอ่ะทุกคนควรจะจำไว้ว่าสามัคคีคือพังกะละมังคือโคม
ไป อะไรวะอึ๊บ ฮึบ
เฮ้ยมันโดดไม่ได้
อันนี้คือเราต้องทำอะไรเอ่ยแหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราไม่มีปัญญาอีกแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงเราก็ยืดไปดิ
เออ เฮ้ยอยู่นิ่งๆ กูเล่นไม่เป็นเนี่ยฮัลโหล
มันน่าจะเป็นการบังคับขึ้นลงหรือเปล่าเนี่ย
เออมันบังคับยังไงวะ
ก็แค่ขึ้นลงอย่างเดียว อันนี้หมูต้องบังคับเอาเอามันขึ้นไป อ่ากูเป็นละกูเป็นละกูเป็นละ นี่ไม่เห็นยากเลย ย่อหดย่อหดเอาเนี่ย กูฝั่งซ้ายของไวก็ฝั่งขวา ขวาขวา เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮีย โอเค
ยังไงวะกูไม่เข้าใจ
ขวาขวา
กูกูสับสนมันยังไงวะ อย่างน้อยของก็ไปแล้ว
เนี่ยนะของก็ไปละเราก็ไปบ้าง
มันเหลืออีกกี่ด่านวะเนี่ย
น่าจะเหลือประมาณสิบร้อยล้านด่านอ่ะ
เยอะไป
อันนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาอะไรเยี่ยๆมาให้กูแล้วมาทำไงวะอ่าฮะขึ้น ขึ้นเอาพี่
เดี๋ยวไปงน
ขึ้น เออลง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 
ไป
อันนี้แดกเข้าไป
อ่ะเอาเอาเชี่ยกล่องแตก
ดันกล่องไปดันกล่องไป
นั่นเนี่ยดัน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 ไปดันไป ยืดไปขวาบนไหมเออขวาบน แล้วก็ขวาล่างเสร็จแล้วก็มาซ้ายล่าง อย่างเงี้ยปรับโอ้ย
<laughs>
มันมันแอบยากอยู่นิดนึง เออสามัคคีคือพังไอ้สัตว์ก็มาดิ
ไปไปไปเราไปเราไป
เอาตรงนี้แล้วก็ต้องไปอ่ะ อึ๊บ ขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องบังคับหรือเปล่าเราต้องไปทำอะไรหรือเปล่า
ลามาครับอยู่ไหนอ่ะ
ข้างล่าง
โอ้โห
ลงไปไงอะ
เนี่ยเราก็หดอย่างเงี้ยเหรอ เอ้ามันเข้าลงไปคนเดียวกูไม่ลงวะ อ๋อกำลังลงอยู่ ช้าเนอะ
ยังไงนะ
มันบังคับข้างล่างเรียบร้อยกล่องกูลาก่อน
ไม่ของกำลังจะแตกมันลงไปไงวะ
มาลงได้เร็วกว่านี้ไหม
ถ้าเรากดกระโดดอะ
ก็จะเป็นการพาตัวเองขึ้นไปข้างบน มัน
<laughs> ไม่ได้มั้ง
Twenty-four hours later.
อืมอืม ถ่วงน้ำหนักเออ ว่ายน้ำ อืม <laughs>
โอ้โหถ้ามันจะช้าขนาดนี้นะกูพวกกูเนี่ยโดนบีบตายต่อไปอ่ะ
กำลังจะ
นี่ไง
เออเออ
เฮ้ยแต่มันเป็น jelly ไม่ตายหรอก กูจะพ้นตรงนี้ไหมเนี่ย
กลัวลัง
เย้
โอ๊ย
เอา เขาติดซอกฟัน
ดึงเอากูลงไป
ลงมา
โอ๊ย
เออเฮ้ยลงได้ลงได้ลงได้
โอ๊ย
เอ้ย
อืมเออ เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ ค่อยๆพาไป
โอเคโอเคโอเคไงต่อ
พามันขึ้นไป
อ่ะอ่ะยืด
พี่เดินดิพี่เดิน
เดินอยู่ มันเดินได้แค่เนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไปดิไปดิ
ลงไปลูก อ๋อมันช่วยส่งเหรอ
มันนานจังว่าเฮ้ย
เป็นคนดูดเลย นี่ไง
ไปไปไป ยืดอือ ว่ายน้ำดิ ฮึ ฮึ ฮึกูก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคืออ๋อมันไปทางขวาได้โง่เอ้ย <laughs> เพิ่งเห็นตอนจบหมดแล้วเวน ไปเอาดาว หนึ่ง สอง อือ
อ๋อ
หนึ่ง เดี๋ยวยังหนึ่งอยู่เลยหนึ่งสองเฮ้ย
เออเออ
อือ
อ๋อมันทำต้องทำให้มันเป็นขาวๆก่อนถึงจะไปได้
อือ
โอ้ไอ้อ๋อไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเออนั่นเออสุดยอดไปเลย
เอา
พังกูว่าพังไม่ได้ส่งหรอกวันนี้ของเขิงอะ
พี่ต้องยืดพี่ต้องยืด กันไว้กันไว้ไม่ดิกันมัน
กันไว้กันไว้กันไว้
เอ้ย กันมันกันมันพี่
กันไว้กันไว้อยู่กันไว้อยู่กันอยู่กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืดยืดยืด
ยืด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 
ยืดยัง
ยืดอยู่ ยืดตัวจะขาดอยู่แล้วเออต่อไปก็เราต่อไปก็เรา
<laughs> เออ ฮึบ ขึ้นมา
กูขึ้นไป
เออข้าคือนินจาเพราะฉะนั้นการที่เราจะลงไปเราต้องโดด ยืดโดดและทิ่มแทงมัน
ต้องคนหนึ่งโดดคนหนึ่ง
แทงมันลงไป <laughs> เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูจะแทงอื้อ เดินไปทางนี้ดิซ้ายมืออะ
เดินเดินซ้ายเดินซ้าย
<laughs> ติดอยู่บนอากาศ ทำไมมันต้องมาเหนื่อยขนาดนี้วะ เป็น jelly ควรโดนกินกินให้หมดหมดไปปะ ฮะ ใช่ไหม
เออก็
แล้วนี่เหี้ยอะไรอีกเนี่ย
พูดก็ถูกอะไรเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรวะนะ น่าจะของน่าจะส่งมาจากข้างบนแล้วเราต้องเปิดไอ้เครื่องนี้มันดันไป คิดว่าแต่ตอนนี้เราต้อง แทงก่อน แล้วมันต้องเปิดยังไงอ่ะ มันต้องไปปล่อยจากจากไหนอ่ะ
ขวา
ไม่มันต้องปล่อยจากไหนก่อน
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะให้มันแทะเพดานไปก่อน แล้วเราไปลองแทงทางนี้ก่อนไหม
ได้เด็ก
กูทะลุทะลวงไปให้หมดเอาดิเอาดิอือ
และไอการที่เราลอยต่องแต่งอยู่กลางอากาศนั่นมันคืออะไรอ่ะ เออซุปเออ
ต้องแทงยังไงอ่ะ
แทงเหมือนที่เราแทงแม่งเมื่อกี้แหละ เออ วิ่งไปเลย เออจะไปถึง
ยังไงวะแล้วพัสดุเราอยู่ไหนอะไม่ใช่มันแตกไปแล้วนะ
อ๋อเนี่ยเรายังไม่ได้ไปตรงนี้เลย
ตรงนี้คือที่ไหน
เนี่ยเนี่ยไอ้เส้นตรงเนี้ยเห็นป่ะด้านซ้ายมือเส้นตรงเนี้ย
เดินไปดิ
ปัญหาคือจะขึ้นไปยังไงอ๋อมันให้ไปข้างบนก่อนโหพวกกูก็ทุนแทงสะพุนเลย
<laughs> เฮ้ยพี่หนูตก
ขึ้นมา
ต้องสามัคคีไม่งั้นมันจะพัง มันจะพังหมดแล้วไอ้เหี้ยกูกำลังจะตกเขาไม่เอากูขึ้นไปด้วยไงเออยืดยืดตัวโดดโดดขึ้นไปโดดขึ้นไป
ยืดอยู่ เอาโดดโดดโดดอ่ะโดดโดด
เออเอาแทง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 
แทงแทงไม่ถึง
โดดดิ
นี่แทงไม่ถึง ยิ่งโดดข้างล่างยิ่งพัง
ลากกูดิ
ลากไม่ได้
<laughs> ย่อตัว
ย่อตัว
เออดึงขึ้นไปเออ
ดึงดึงยังไงวะ
พังหมดแล้ว <laughs> กระโดดดิกระโดดแล้ววาด
โดดอยู่
ยืดยืดตัวยืดตัว
ยืดตัว
เออแล้วกระโดดกระโดด
เออ
ฟาดมัน
ไม่ถึง ตัวแม่งสั้น แขนแม่งเล็กจัด เฮ้ยทำตัวเล็กๆดิ
เล็กพอยัง <laughs> เล็กพอยัง
เอ๊ะหรือว่า
หรือว่า
หรือว่า
หรือว่าหรือว่าไง
เนี่ยแล้วก็เราก็ เราก็เฮ้ยยืดตัวก่อนดิ เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ยืนตรงนี้ใช่ป่ะยืนตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็พังหมด
พี่อะไรยืนไม่อยู่สุขไอ้เหี้ย
แล้วพอเรา เรายืน ไม่ได้ว่ะ
ยืนอยู่ เดินไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ะลองนิดนึง
เดี๋ยว
ซ้ายนะซ้ายเสียงหลงอีก <coughs> ซ้าย
เอ้า
หนึ่งสองสามไป
ฮึบ
อึ๊บ
พังหมด ไหนลองไปทางนี้ดิ
ลองไปดิ พังเลี่ยม
กูทำอะไรเนี่ยกูทำอะไรกูทำอะไรอยู่
โอ้ยเย้ย จบหยุด
เอาใหม่ดิ เออยังไงนะ
เฮ้ย X ไหนดูดิ
<coughs> อ๋อน้องพาไปส่งพัสดุเลยเหรอ
โอ้ดีจัง เอาดีดิอย่างเงี้ยไปทะลวงเรามันสายทะลวงอยู่แล้ว
โอ้ย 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 ตัวกูจะขาดอยู่แล้ว กลับมา
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกระตกกระตากอยู่นิ่งๆดิ เออ
ครับ
เออ อยู่นิ่งๆอ้าว
ครับ
ตายเลยเวน เนี่ยเขาไม่อยู่นิ่งๆไอ้เหี้ยตกโลกตายไปน้องอีกสักทีสิ เดลิเวอรี่โดยพึ่งน้อย
จริงๆให้มันมาทำงานก็ได้ไม่ต้องให้พวกกูมาทำก็ได้เอาจริงๆอ่ะ
ยืดตัวเดี๋ยวนี้
ยืดตัวเดี๋ยวนี้
ดีมาก เดี๋ยวที่เหลือกูทำเองอืม
จัดไว้
อืม เดินมา
ลากกูไป กูจะไม่ขยับจากตรงนี้แม้แต่ก้าวเดียว
ถอยดิ
เฮ้ยเออ
มามามา ยืด
ยืด
แทงตรงๆนี่แหละอืม แทง
ติดเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> อืม แทงบนๆน่ะ ติดอะไรแล้ว
ติดอะไรอีกแล้ว
เออขึ้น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 โดดโดดฮึบ
ฮึบ
เออมันนั่นแหละ
ล่วงเออ ได้ไหมได้ไหม
เงยหน้าขึ้นนิดนึง
เงยหน้าขึ้นนิดนึง
ไม่หนูอ่ะ เออมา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 
ไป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 ยังไงต่อสิ
แทง อืม
เออ เออ
อืม
เออ เออ อันนี้จะลวง
กูทะลวง กูทะลวงข้างหลังส่งแรงมากูทะลวง
จัดไว้ เออเอารับแรงไว้รับแรงไป
อืม
รับแรงไว้
อืม
รับแรงไว้
มา
ทะลวงอะไรอากาศเลยอ๋อ ติด
อี
ติด
เฮ้ยกูมาทำงานที่นี่ทำไม
กูเหนื่อยมากกับเกมเนี้ย
นั่นน่ะดิ เราพอแค่นี้ไหม
เห็นด้วย
สำหรับวันนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ มันมี อี พี ต่อแน่นอน อีเกมเนี้ย แต่นิ้วกูจะเป็นตะคริวแล้ววันเนี้ย พอก่อน บาย
บาย บาย
อยากตีหัวคนวะ
ไม่เอาเอาปะละเอาปะละกูยืดกูยืดเอาปะละเอาปะละ
เอาปะล่ะ อืม
มาดิไม่ยอมมาดิ โดดสู้ นี่ เหยียบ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  กูเหยียบ
มา
ไม่ ไม่กูจะไม่ไปส่งของ ปล่อยกู